ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ. โอ้ เอาก่อน เอาก่อน เดี๋ยวมันสิขึ้น ขึ้น โอ้ย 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 ເຮົາກໍຊິລ້າງທຸກຄົນ. ໂອ້
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍມານາຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າມາມື້ນີ້ນະ ພາລູກສາວກັບລູກເຂີຍມາສະປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະປາທີ່ຂ້ອຍສະເອົາບໍ່ໝົດຢູ່ແລ້ວນີ້ແຫຼະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ສະປາຈັກມັນຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າສະເອົາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ພັດບໍ່ໄດ້ໄປໄຮ່ໄປສວນ ແລ້ວກໍເລີຍພາລູກນີ້ມາສະປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະລຳນະ ສະລຳເອົາ ສະສຸດແລ້ວນີ້ຍັງມັນບໍ່ຫຼາຍປານເລີຍນະ. ຮອດໜອງປາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນ້ຳກໍຍັງນ້ອຍໆດຽວ ນ້ຳຄອດແລ້ວນີ້ນະ ນ້ອຍໆໜຶ່ງ.
ນ້ອຍໆດຽວໜຶ່ງດອກ. ແມັກລາວກຳລັງປານຄັນແທ. ເຖງກະຄົນບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ນະ ເປັດເທກະ. ຈັກຊິມີໄປເລີຍຢູ່ບໍ່ ຄົນບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ເພິ່ນເດ້. ເອົາຕົວນີ້ແຫຼະ ເກືອເປັດເກືອໄກ່ກ່ອນທຸກຄົນ ຂຶ້ນມາແລ້ວກໍເກືອເປັດເກືອໄກ່ກ່ອນ. ເປັດກໍບໍ່ມາທຸກຄົນ ເຮະກໍບໍ່ມາ ຕົວໜຶ່ງນະຢູ່ດອນຂ້ອຍສາປາພຸ້ນແຫຼະ ລົງໄປຕໍ່ ເອົາຄຸລົງໄປ. ໄອ້ແມັກລາວສະປາຖ້າ ໄປເບິ່ງກັນທຸກຄົນ. ໄອ້ແມັກລາວຊິໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່ທຸກຄົນ? ລາວຍັງສາປົງໆຢູ່ເດ້. ໄດ້ບໍ່? ເຫັນຢູ່ບໍ່? ແລ້ວກໍໄດ້ຕົວໜຶ່ງວະ. ຄ່ອຍສາເປັນຢູ່ບໍ່? ຮະ? ບໍ່ ບໍ່. ຫາປາຍາດເປັດທຸກຄົນເອີຍ. ເມື່ອວານນີ້ຕຶກປາມັນກໍຍາດກິນ ມື້ນີ້ກໍມາສະມັນກໍຍາດມາ.
ตั้งเทิงโตเลย เอาก้อนไปตันนะ แห้งแล้วทุกคน สิหาเบิ่งปลาก่อน ก็ได้น้อยหนึ่ง เห็นอยู่บ่ นี่ๆ ตัวนี้ ไปเลย ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ย ปลากระแตบ โอ๊ย ปลาใหญ่
ไปเถอะ ดูแล
ได้บ่ ค่อ ถึงอยู่บ่ จังเห็นนะ
เอา ปลาเบิ่ง
ได้บ่ ถึงบ่ เสียงปลา
สิไล่เอาทางนั้นจ้ะ
ไหลออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอเค เอาตัวนี้ก่อน
มึงใส่ปลาดุกก่อน พอป่ะ มันสิไปนะ เอาบุญแล้วบ่จัก
หากก็ได้หนองหนึ่งทุกคน ปลา ต้ม แห้ง หนองนี้เราสระพอดีเป็นสปริง สู้ๆ นะไอ้แม็ก ไอ้แม็ก ไอ้แม็กเอ้ย สู้ๆ นะ <laughs> เมย เมยนะ คู่หนึ่งนะ
ลงมา
เนื้อปลาดุกนะ
ใส่ปลาดุกบ่
เด้ แล้วมือกัน
มาคู่มา ใส่ปลาดุกนะ
ปลายังซะ
นี่ เอาเห็นบ่นี่
โอ้ ปลาอยู่ทางในบ่ โอ้ยตัวใหญ่ก็อยู่เทิงโอ๊ย ปลานะมันอยู่ในใต้ถ้ำพู้นทุกคนดูดู สูง แล้วทุกคนเฮาสิแย่ทั้งเทิงลงมาแล้วนะ สิแย่แล้ว เป็นไหมทุกคนไหมตะกี้นี้มันมีลง มาเลย เดี๋ยวค่อยสิแย่ป่องนี้เลยทุกคนวันนี้
อย่าไปตามมันตายได้
เอา
พอแล้ววะ
ลงมาเลยทุกคน โอ้ เอาก้อนเลย
มาเอามาตะ
เอาก้อนเอาก้อนเดี๋ยวมันจะขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีจะไปคืนนี้ เอาลงมา
เอาลงมาลุ้มสิ
สำคัญนะ
เอา โอ้โอ้ ไปแล้วไปแล้ว นี่นี่ บอนผัดบอนห้อมจำบอนเย็บก็ยังบ่มี เอ้า <laughs> โอ้ นี่นี่ตัวนี้ มันเลิก มันบ่อ้อตัวนี้นะ มันคือกระด้าง โอ้ย เนี่ยปลาเข่งนะ ปลาเข่งกินลงมาเนี่ย เบิ่งสภาพ นอนแล้ว
ดูเกินนะดูไปอยู่ใน
ปลาดุกวะ ปลาเข่งตัวนี้นะขี้ปลาเข่งตัวนี้ลงมาให้เนี่ย ยังจักตัวเฮ้ย ไม่บ่ถึงบ่ เออได้กินแล้วได้นะ ทีมงานแย่ปลา เขาทำแล้วครึ่งหนึ่ง แย่ก็แย่ยะมันมีแต่ขี้ตุ่มทุกคนเอ้ย
เอาปลาเข็ง เอา
มากันแต่เว้นมืดพอดีทุกคน ยังบ่แล้ว <laughs> คือเป็นจักชันละ คือม่อมแม่มแท้ละ เป็ดก็ได้กินพ่อเพิ่นนะเพิ่นก็ดิ
เนี่ยได้
แย่ตัวนี้วันนี้ทุกคน โอ้ โอ้โห ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โหตัวนี้ปลาเข่งหลายแท้ <laughs> ตัวนี้ปลาเข่งหลายแท้ โอ้ โอ้ ปลาเข่งเด้อตัวนี้ ปลาเข่งเต็มเต็ม เป็นพักอยู่ได้ตัวนี้นะพักปลาเข่งอันปลาน้อยเธอนี่นะ เออตา เมื่อยเด้เมื่อยก้มเด้
เมื่อโรปลาเนี่ย
ยังอยู่เรื่องนั้นนะยังหลายอยู่ยังเป็นช้อนๆอยู่ เบิ่งค่อยสิขึ้นมาหนังอยู่เทิงเดี๋ยวมันหอม อึ๊บ นะทุกคน มันกินได้นะปลาเข่งปลาคอแถวนี้นะ ไปแล้วตัวนั้นนะ ไปเบิดแล้ว มันบอกอยู่วันนี้ทุกคนจะรู้ อี เปิดไฟแซดอะไรทุกคนตอนนี้นะอยู่ในถ้ำนี่นะ มันมีเห็นหุงเลย ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก มาเอาอยู่นี่ก่อนนะ น่าอยู่แคมกูเจ้าก็ดิ ปลาดุกระวังมันปักมือเลยมันสินอน นอนมีได้นะทุกคน ดูเล่าเข้านะ สระน้ำออกอีก เฮาสิงมทางเหนือมัน เอาลงมาดู
ขอบนเอามาโลดเห็นบ่
ขอ
มันไปชน
เบิดบ่
นี่
เบิดบ่ โอเค ปลาดุกก็ยัง เออ น่ะ เออ ปลาเข็งสองโต
อยู่ไหนนะ เดี๋ยวปลา ขอบ่
เพราะว่า สภาพ <laughs> โอ้ย ทางนั้นเลยแหละ ทางนี้ขึ้นบ่ได้ เปียกเบิดสองคนเลย ปล่อยน้ำลงเลยวันนี้ทุกคน เพราะว่า อาสิมืดเลย ปลาอยู่ในถ้ำมันก็ยังมีอยู่ทุกคน แต่เฮาก็เลยปล่อยน้ำลงมา
ไม่ดีใจเด้ น้ำ
เฮาก็สิไขน้ำลงมา ให้มันเต็มคือเก่า เฮาก็ปล่อยน้ำลงแล้วทุกคน ปล่อยน้ำลง เฮาก็สิกลับก่อนแล้ววันนี้ เฮ้ย อันนั้นคือบ่ใกล้ทางเทิงนะ บ่ใกล้เหรอ ไป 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 มืดแล้วทุกคน แต่ว่าเฮาสิไปหาเด็ดเอาผักมื้อแน่ เพราะว่าผักกินอยู่เฮือน มีแต่อยู่นาผักนะ มีแต่เด็ดเมือแต่นาพี้แหละ สิเฮาไปเบิ่งหาเด็ดผักก่อน สิมีผักคือเด็ดอยู่บ่ เด็ดซ้อมเอา นี่หึ้นแล้วได้ทุกคน ค่อยแวะเอาผักแน่ ว่าผักเมื่อกินบ่ได้เอาหลายดอก เพราะว่ามันค่ำแล้วแต่ค่อยก็ดี ปลากะได้ฮอดบ่คู่หนึ่ง กระถาง เพราะว่าค่อยมีได้ถือกระยัง มีได้ถือไปเลยมาเลยทุกคน ทางพันยะแต่แท้ 6 โมงแล้ว ฮอดบ้านแล้วทุกคน ยังบ่มืดพอดี <laughs> ฮอดโฮงเฮียนแล้ว ทางแวเลย หิมะก็ดีนะ สีแดงในหิมะบ้านนี้ <laughs> หิมะริมทาง ฮอดเฮือนแล้วทุกคน ฮะ น้องเพอ น้องเพอ อาจจะลุงก็มาล้างปลาแน่ อาจจะลุงก็มาล้างปลาแน่ มาฮอดเฮาก็สิล้างปลาแล้วนะ
พอได้แล้ว จับเบิ่งหนึ่งก่อนจ้ะนะ เออ
คือว่าสาปลาแม่วะ
เออ สาปลา เฮาก็สิล้างทุกคน โอ้ น่าตัวนี้ก็เฮานี่ นี่ นี่ ตายแล้วเนาะ หลุมเนาะ
มีปลาดุก
ปลาดุก เนี่ย สลิกแห้งแล้วมันตาย
โอ้ย ตายก็มันตายวะ เข้าตู้ตัวนี้ตายซะ มันยามมันตายอยู่ มันกินกับปลาตายเนาะ
วิธีล้างปลา
ไปเรื่องมันปลาตายแล้วนะปัด
คน อย่ามันตาย มาฮอด ปลากระแตบนะสนี่เด้อ ตัวตายนะเสือกกับปลากระแตบ เพราะว่าปลากระแตบนะสิได้ให้โคเลย ตัวนี้นะ พากันแยกปลาไปสะมาแล้วก็ดิ ตายบ่อันนี้นะ ยังบ่ ตายเนาะ อันนี้ก็ตายบ่ นี่นะ
มันสิล้างใหม่บ่นี่ เลือกเอาเลย
บ่ได้ ตัวนี้นะสิเป็นปลาคอที่แบบมันใหญ่ๆ ตัวนี้นะ ปลาคอใหญ่
เคยกินบ่ลาบปลาดุกนะปัด
ก็บ่เคย
โอ้ ลาบปลาดุกได้แซ่บ ปลาอื่น
ลาบเพื่อกินได้เด้
เฮ็ดตลอด
ตัวนี้สิเป็นปลาเข็ง พากันแยกปลาน้อยปลาใหญ่ทุกคนเอ้ย มาฮอดแล้วก็ดิ ได้สามหนึ่ง <laughs> ได้กระต่า ได้กระต่าแล้วนะ แล้วก็ปลาอันนี้ทุกคน เบิด ปานกันกินทุกคนเลย